ใครที่เป้าหมายคือท่านี้แล้วก็มา ชาเลนจ์ ร่วมกันกับผมนะครับ
I'm grateful, oh yeah, able.
สวัสดีครับ ผมแมนจากช่อง manfit นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า เดือนมกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ ผมจะมาชวนเพื่อนๆ ชาเลนจ์ท่าขนานพื้นขาลอยไปด้วยกันนะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า front lever นะครับ ผมอยากจะมา ชาเลนจ์ ตัวเองนะครับ ว่าใน หนึ่ง เดือนผมจะสามารถทำท่านี้ได้หรือไม่ครับผม ตอนนี้ณปัจจุบันผมสามารถทำได้แค่ขนานพื้นขาลอยแบบขาเดียวนะครับ แต่ว่าต่อจากนี้ใน หนึ่ง เดือนผมตั้งใจว่าจะทำให้ได้แบบเต็มรูปแบบคือขนานพื้นสองขาเลยนะครับเพื่อนๆ ใครที่อยากฝึกท่านี้อยู่แล้ว ใครที่ชอบท่านี้อยู่แล้ว ใครที่เป้าหมายคือท่านี้แล้วก็มา ชาเลนจ์ ร่วมกันกับผมนะครับ และเรามาพัฒนาไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ขนาดผมก็ไม่เป็นไรนะครับ คนที่เพิ่งเริ่มฝึกก็สามารถ ชาเลนจ์ ได้นะครับว่าในหนึ่งเดือนเราจะพัฒนาไปได้มากขนาดไหนนะครับ และผมก็เพิ่งได้ตารางใหม่มานะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำตามได้เลยนะครับ ลองเอาไป adapt ใช้กับตารางของเพื่อนๆได้เลยนะครับ จะมีท่าอะไรที่ผมนำมาแนะนำบ้างนั้น เรามาดูกันเลย
โอเค เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิป challenge นะครับ หรือคลิปท้าทายตัวเองนะครับ ผมก็เลยอยากจะถ่ายรูปหุ่นตัวเองเอาไว้นะครับ อ่า เพื่อจะได้รู้ว่าใน สามสิบ วันนะครับ ว่าร่างกายของผมเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ และกล้ามเนื้อด้านหลังจะพัฒนาขึ้นไปขนาดไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ร่วม challenge นี้อย่าลืมถ่ายภาพ before after ไว้นะครับ อ่า โอเค คลิปนี้นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ระดับไหนก็ตามนะครับ ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง หรือระดับที่สามนะครับ เพื่อนๆก็สามารถฝึกตามกันได้ทั้งสิ้นนะครับผม อ่า เราจะมาดูกันว่า สามสิบ วันนะครับ ว่าเราจะพัฒนาขึ้นหรือเปล่านะครับผม โอเค ท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่ผมฝึกคือขนานพื้นขาเดียว ใครที่อยู่ขาเดียวเหมือนผมก็ฝึกตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผม อ่า ฝึกให้นานที่สุดนะครับ ค้างให้นานที่สุด ทำทั้งหมด สี่ เซตนะครับผม แต่เพื่อนๆคนไหนที่ยังทำขาเดียวไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆสามารถฝึกในฟอร์มที่ตัวเองสามารถทำได้นะครับ อ่า อย่างเช่นบางคนถึงเปิดเข่า บางคนถึงพับเข่านะครับ ก็ทำฟอร์มตัวนั้นให้นานที่สุด สี่ เซตนะครับ ท่าที่สอง ผมจะฝึกขนานพื้นเปิดเข่า ค้างให้นานที่สุดเหมือนกันครับ ท่านี้ทำทั้งหมด หก เซตครับผม อ่า เปิดเข่าก็คือจากพับเข่าแบบตะกี้นี้ก็เปิดเข่าออกมานะครับ อ่า ตัวนี้ก็ยากอยู่นะครับผม แต่ว่าเพื่อนๆจุดโฟกัสพยายามให้หลังขนานกับพื้นนะครับ เกร็งหัวไหล่นะครับ ล็อกข้อศอกล็อกสะบักไว้นะครับผม สามนะครับ ขนานพื้นสองขาแบบใช้ยางนะครับ อ่า ท่าที่สามนี้อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ก็คือยางนะครับ อ่า วิธีการผูกก็ผูกเหมือนที่ผมทำให้ดูเลยนะครับ แต่ว่าความยากง่ายของท่าที่สามนี้จะขึ้นอยู่กับการวางตำแหน่งของยางนะครับ ถ้าเราวางชิดนะครับก็ยิ่งยาก แต่ถ้าเราวางกว้างๆนะครับ ท่านี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับผม เพราะออกใช้แรงของเราน้อยลงนะครับ วิธีเล่นก็คือขึ้นไปเหยียบกับยางนะครับ แล้วก็ทำเป็นแบบ front lever หรือขนานพื้นขาลอยแบบสองขาเต็มรูปแบบเลยนะครับ ท่านี้นะครับก็หนักเอาเรื่องเลยนะครับ พยายามโฟกัสหลังนะครับ โฟกัสไหล่ โฟกัส สะบักของเราดีๆนะครับ เพื่อนๆ เกร็งนะครับ เกร็งทั้งขาเลยนะครับ ท่าที่สี่ธงมังกรค้างให้ได้ห้าวินาที ทำทั้งหมดสี่เซตนะครับผม อ่า ใครที่ยังทำธงมังกรเต็มรูปแบบไม่ได้ เราก็สามารถเปลี่ยนไปทำเป็นแบบขาเดียว หรือทำเป็นแบบเปิดเข่า หรือทำเป็นแบบพับเข่าก็ได้นะครับ ตามที่เราสามารถทำไหวนะครับผม อ่า พยายามโฟกัสจุดด้วยนะครับผม ท่าที่ห้านะครับ พับ อ่า ขนานพื้นพับเข่านะครับผม ท่านี้ทำทั้งหมดสี่เซตนะครับ ค้างให้นานที่สุดเหมือนกันครับเพื่อนๆ พยายามโฟกัสไปที่หลังของเรานะครับ ให้ขนานกับพื้น ล็อกหัวไหล่ ล็อกสะบักให้อยู่ นิ่งๆนะครับผม อ่า อย่าให้ตัวโยกมากนะครับ เกร็งตัวให้อยู่นิ่งที่สุดนะครับผม ค่อยๆทำนะครับเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นตารางที่ผมใช้ฝึกในหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ ฝึกตามผมก็สามารถแคปหน้าจอนี้เอาไปฝึกตามกันได้เลยนะครับ หนึ่งเดือนเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆ
โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับตารางและท่าฝึกที่ผมจะฝึกภายในหนึ่งเดือนนี้นะครับผมนับจากวันที่สิบเก้านี้ไปหนึ่งเดือนนะครับผมแล้วเรามาดูกันว่าร่างกายของผมและท่า front lever หรือขนานพื้นขาลอยจะพัฒนาขึ้นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาสงสัยนะครับสามารถ inbox เข้ามาถามในอ่า Facebook หรือ Instagram หรือ TikTok นะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ฝึกตามเอาตารางนี้ไป adapt ใช้ฝึกตามได้เลยนะครับอ่ะและรอดูผมนะครับใน อี พี ถัดไปนะครับว่าผมจะมา challenge อะไรหรือจะมาพาฝึกอะไรอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย